เจาะลึกประเด็นร้อนข่าวฟุตบอลไทย by ซิโก้สไตล์ประจำวันที่ ยี่สิบแปด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม โดยชายผู้บ้าคลั่งบอลไทยครับ เราดูข่าวบอลไทยเช้านี้กันดีกว่านะครับผมว่ามีข่าวอะไรน่าสนใจกันบ้างครับเช้านี้ สื่อเวียดนามลงข่าวไทยแลนด์เป็นกังวลฟิลิปเหงียน โดยสื่อกีฬาของเวียดนามนะผมลงข่าวมาว่าไทยแลนด์นั้นเป็นกังวลกับอาวุธของทีมชาติเวียดนามนั่นก็คือฟิลิปเหงียนในตะวันจากประเทศเช็กนั่นเอง หลังจากที่มีข่าวมาว่าทีมชาติเวียดนามอาจจะทำการเรียกตัวฟิลิปเหงียนผู้รักษาประตูลูกครึ่งเวียดนามเช็กนะฮะที่ตอนนี้ค้าแข้งอยู่กับทีมโซโลวานริเวเลสในลีกของรัฐเช็กนะฮะมาติดทีมชาติในศึก เอ เอฟ เอฟ Suzuki Cup สองพันยี่สิบ ปลายปีนี้หากการทำเอกสารเรื่องพาสปอร์ตเวียดนามลุล่วงไปได้ด้วยดี แต่ล่าสุดสื่อของกีฬาเวียดนามนะผมอย่างบองด้า สามห้าหก ดอท คอม นะฮะได้ลงข่าวมาว่าไทยแลนด์กำลังเป็นกังวลกับฟิลิปเหงียนซึ่งเหมือนเป็นอาวุธลับของทีมชาติเวียดนาม โดยเขาได้ลงข่าวประมาณว่าการที่ดังวันลำอาจจะไม่สามารถมาช่วยทีมชาติเวียดนามได้นั้นทำให้ทัพดาวทองอาจต้องเรียกตัวฟิลิปเหงียนนายทวารฝีมือดีจากลีกเช็กมาเล่นแทนนะฮะซึ่งเรื่องนี้ทำให้สื่อของไทยเป็นกังวล เพราะตัวฟิลิปเหงียนนับว่าเป็นอาวุธลับของเวียดนามและยังมีฝีมือที่ยอดเยี่ยมนะฮะแถมยังมาจากลีกยุโรปอย่างเช็กซึ่งมีมาตรฐานที่สูงกว่าในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้อีกต่างหาก นอกจากนั้นตัวของฟิลิปเหงียนเองก็ยังแสดงออกเลยว่าต้องการที่จะมาช่วยทีมชาติเวียดนามเช่นกันเพียงแต่ตอนนี้ยังติดขัดเรื่องเอกสารและการทำพาสปอร์ตเวียดนามเท่านั้นซึ่งหากทุกอย่างลุล่วงไปได้ด้วยดีนะฮะฟิลิปเหงียนก็อาจจะได้มาเฝ้าเสาช่วยทัพดาวทองนะฮะล่าแชมป์ซูซูกิคัพสมัยที่สามนั่นเองครับ สำหรับฟิลิปเหงียนปัจจุบันอายุ ยี่สิบเจ็ด ปีนะสูง หนึ่งร้อยเก้าสิบเอ็ด เซนติเมตรเป็นนักฟุตบอลอาชีพชาวเช็กเชื้อสายเวียดนามเคยเล่นให้กับทีมดังอย่างสปาร์ตาปรากวาราซิมและก็โซโลวานริเบเลสนั่นเองครับ โอ้โหข่าวพาดหัวมาแบบนี้นะผมก็เจ็บจี๊ดนิดนึงนะผมว่าไทยนั้นกลัวทางเวียดนามนะฮะคุณอย่าคิดเลยนะครับผมเดี๋ยวคุณได้เจอกันแน่นอนผมว่าไทยนะฮะจะต้องส่งทีมชาติไทยไม่มั่นใจว่าจะชุดพลังหนุ่มหรือว่าชุดใหญ่นะฮะลงในศึก เอ เอฟ เอฟ Suzuki ครับอย่างแน่นอนครับงานนี้ต้องมารอลุ้นกันนะฮะยิงไส้แตกกระจุยกระจายอย่างแน่นอนมาเลยต่อให้คุณเป็นมือเการะดับพระการสิบทศกัณฐ์นะฮะมีสิบมือก็ว่ากันไป เดี๋ยวเจอนักเตะกองหน้าของเรานะผมระดับพระการนะฮะแล้วคุณจะร้องโอ้โหเลยทีเดียว เรามาดูข่าวต่อมากันดีก่อนครับ อุ้มเจติดโผสิบเอ็ดผู้เล่นต่างชาติยอดเยี่ยมเจลีกสองพันสิบเก้าโดยเว็บไซต์อย่าง headline ดอท ยาฮู ดอท ซี โอ ดอท เจ แปน นะฮะของประเทศญี่ปุ่นจัดอันดับผู้เล่นต่างชาติยอดเยี่ยมปี สองพันสิบเก้า ที่ผ่านมาผลปรากฏว่าเจ้าอุ้มธีราทรบุญมาทันนะฮะแบ็กซ้ายจากโยโกฮาม่าเอฟมารินอสแชมป์เจลีกเมื่อปีที่ผ่านมาแล้วก็ชนาธิปสงกสินแนวรุกของทางคอนซาโดเลซัปโปโรติดทีมยอดเยี่ยมในครั้งนี้ร่วมกับอันเดสอิเนสตาของวิเซลโกเบ โดยเจชนาธิปสงกระสินนะครับผมลงเล่นให้กับทั้งหมด ยี่สิบแปด นัดในซีซั่นที่ผ่านมา ยิงทั้งหมด สี่ ประตู และก็อีก หก แอสซิสต์ กองกลางชาวไทยส่วนสูงเพียง หนึ่งร้อยห้าสิบแปด เซนติเมตร มีบทบาทสำคัญมากในทีมคอนซาโดเลซัปโปโรนะฮะ ภายใต้การคุมทัพของมิเฮโรเปโตวิชนั่นเอง ส่วนเจ้าอุ้มธีราทรบุญมาทันนะแบ็กซ้ายจากโยโกฮาม่าเอฟมารินอสที่ช่วยพาทีมคว้าแชมป์เจลีกเมื่อปีที่ผ่านมา ลงสนามให้กับทีม ยี่สิบห้า นัด ทำประตูไปได้ สาม ประตูกับอีก สี่ แอสซิสต์ มีส่วนสำคัญในชัยชนะของศึกเจลีกภายใต้การคุมทีมของอังเก้ปอสเทโคกู ซึ่งเขามีบทบาทที่ยากไม่เพียงแต่ขึ้นขึ้นลงลงแต่ยังเห็นช่วงเวลาที่เขายิงประตูนั้นทรงพลังมากๆเลยนะ ส่วนการจัดระบบการเล่นมันในระบบ สี่ สี่ สอง ประกอบไปด้วย ผู้รักษาประตูคิมจินเฮืองจากเซเลโซโอซาก้า ต่อมาเป็นกองหลังนะครับผมก็เป็นธีราทรบุญมาทันจากโยโกฮาม่าเอฟมารินอส โทมัสแฟร์มาเลนจากวิเซลโกเบ ชินเหมาจากเวลกันตะเซนได และก็เอลซินโยจากชิมิสึเอสเพา ส่วนกองกลางนะผมก็ได้แก่ชนาธิปสงกสินจากคอนซาโดเลซัปโปโร ลีโอซิวาจากเคชิมะแอเบอร์ อันเดรสอิเนสตาจากวิเซลโกเบ มาร์กอสจูเนียจากโยโกฮาม่าเอฟมารินอส ส่วนกองหน้าก็ได้แก่เอ็ดการ์จูเนียจากโยโกฮาม่าเอฟมารินอส และก็เดียโกโอริเวล่าจาก เอฟ ซี โตเกียวนั่นเองครับ โอ้โหนะผมเป็นว่างานนี้นะฮะ ก็มีทั้งเจ้าอุ้มและก็เจ้าเจนะผมติดโผ สิบเอ็ด ผู้เล่นต่างชาติยอดเยี่ยมเจลีก สองพันสิบเก้า ไปเป็นที่เรียบร้อยครับ ก็ถือว่างานนี้นะไม่ธรรมดาจริงนะผมทั้งสองคนนั้นเล่นแบบเต็มศักยภาพจริงๆนะฮะ แม้ว่าปีที่แล้วเจ้าเจจะเจ็บบ่อยเป็นหน่อยนะผม แต่ปีนี้ เจ้าเจบอกว่าเต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ อย่างแน่นอนครับ เดี๋ยวเรามาเจอกันพี่อุ้มประมาณนี้นะฮะ เดี๋ยวต้องดูกันนะฮะผมว่าจะเป็นเช่นไรครับ เราดูข่าวต่อมากันดีกว่านะฮะ ย้อนความทรงจำ แปด ประตูเปลี่ยนนาทีสำคัญเป็นชัยชนะที่น่าจดจำ โดยในช่วงเวลาที่ผ่านมาหลายเกมฟุตบอลนั้นมีประตูสำคัญสำคัญเกิดขึ้นเสมอ เราพาย้อนไปดูประตูสำคัญจากหลายเกมทั้งสโมสรและก็ทีมชาติมาว่าเด็ดขนาดไหนสำหรับประตูที่เปลี่ยนนาทีชี้เป็นชี้ตาย สู่เหตุการณ์สำคัญที่เป็นจุดเปลี่ยนให้เป็นชัยชนะ โดยครั้งแรกนะผมก็เป็นตอนที่ไทยนั้นสามารถชนะเวียดนามไปได้ สองต่อหนึ่ง ในปี สองพันสาม นั่นเองครับ โดยเกมนัดชิงชนะเลิศฟุตบอลซีเกมหนที่ ยี่สิบสอง นั้น แข่งกันที่สนามมีดิงสเตเดียม หมายมั่นปั้นมือล้มแชมป์เก่าไทยให้ได้ ท่ามกลางแฟนบอลแน่นสนาม ก่อนโจ้ห้าหลาสลายุทธชัยคำดี ยิงให้ไทยนำไปก่อน หนึ่งต่อศูนย์ แต่โดนฟาร์มวันเกวียนนะฮะตามตีเสมอทำให้ต้องเล่นแบบโกลเด้นโกลงานนี้เจอณัฐพรซัดซ้ายตรงตาข่ายแทบขาดนะฮะถึงกับเงียบกันกริบทั้งสนามกันเลยทีเดียว และลูกนั้นเป็นลูกจุดเปลี่ยนทำให้ไทยสามารถชนะเวียดนามไปได้ สองต่อหนึ่ง กันเลยทีเดียว มาดูครั้งที่สองนะผม ครั้งที่ไทยนะฮะชนะเมียนมาไป สี่ต่อสาม โดยในปี สองพันห้า ร้อยสามสิบหก นะฮะฟุตบอลที่เกมที่สิงคโปร์เกมนัดชิงชนะเลิศระหว่างเมียนมาพบกับไทยที่ไม่เคยคว้าเหรียญทองสามครั้งติดต่อกันชุดนี้มีทั้งวิทูลกิจมงคลศักดิ์ปิยพงษ์ผิวอ่อนส่งเสริมมาเพิ่มเกมนี้สุดมันเลยนะฮะไทยนำไปก่อน สองต่อศูนย์ เหรียญทองอยู่ในกำมือแล้วแต่โดนไล่ติดเสมอนะฮะตลอด สามต่อสาม จนนาทีที่ แปดสิบเจ็ด เด็กหนุ่มที่ชื่อว่าซิโก้อายุแค่ สิบเก้า ปีนะฮะมงเสยกลับหลังจากการเปิดจากซ้ายของสุรศักดิ์ตั้งสุรัตน์ทำให้ไทยคว้าเหรียญทองเอาชนะไปได้ สี่ต่อสาม ในที่สุดนะครับโอ้โหนะผมและก็เป็นท่าตีลังกากลับหลังมาจนถึงทุกวันนี้นั่นเองนะฮะ ต่อมานะผมครั้งที่สามนะฮะเป็นเกมที่ไทยชนะเกาหลีใต้ไป สองต่อหนึ่ง โดยในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด นะผมรอบแปดทีมสุดท้ายในฟุตบอลเอเชียนเกมครั้งที่ สิบสาม ที่ไทยเป็นเจ้าภาพโดยแข่งขันกันที่สนามราชมังคลากีฬาสถานงานนี้เจอเต็งแชมป์อย่างเกาหลีใต้แฟนบอลแห่เข้ามาชมกว่า สี่หมื่น คนเกมนัดนี้มีหลายเรื่องราวให้พูดถึงไม่ว่าจะเป็นวรวุฒิศรีมะคะโดนใบแดงแต่ซิโก้เกียรติศักดิ์เสนาเมืองยิงประตูขึ้นนำแต่โดนตามตีเสมอได้ แถมสิริชัยจิระสิริโชติมาโดนไล่ออกอีกทำให้ไทยสถานการณ์ไม่ค่อยสู้ดีนักกับการดวลกับยอดทีมเอเชียทั้งที่เหลือ เก้า คนนะฮะจนช่วงต่อเวลาพิเศษไทยได้ฟรีคิก สามสิบห้า หลาเจอดุสิตเฉลิมแสนเคลียร์ให้กับธวัชชัยดำรงอ่อนตระกุลคู่ซีของเขายิงเข้าไปนะฮะซึ่งฟุตบอลสมัยนั้นยังใช้กฎโกลเด้นโกส่งให้ไทยเข้าไปเล่นรอบรองชนะเลิศได้สำเร็จนั่นเอง ต่อมาเป็นหน้าที่ไทยนั้นชนะอินโดนีเซียไป หกต่อสี่ โดยในเกมนั้นเป็นปี สองพันสอง นะฮะเป็นเกมที่สนามเสนายันหรือ เกียราบังกาโนเกมนัดชิงชนะเลิศฟุตบอลไทเกอร์คัพ สองพันสอง ไทยซัดกับอินโดนีเซียนัดนี้ไทยนำไปก่อน สองต่อศูนย์ แบบสบายๆแต่โดนตามตีเสมอเฉยเลย สองต่อสอง ทำให้ต้องลากยาวไปถึงการดวลจุดโทษโดยเจ้าบ้านยิงเข้าไปแค่สองคนนะฮะส่วนไทยซัดเข้าไปสี่คนโดยคนสุดท้ายเป็นผู้ชายที่ชื่อว่า ดุสิตเฉลิมแสนเชือดนิ่มๆเข้าไปนะฮะกลางประตูพร้อมทำท่าแอครอได้สะใจมากๆเลยนะครับ ต่อมานะผมเป็นของไทยลีกกันบ้างนะฮะก็เป็นเชียงใหม่เสมอกับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนั่นเองเป็นเกมไทยลีกนะผมในปี หกสอง นะฮะที่มีมุมเดียวเท่านั้นที่ทำให้เชียงรายยูไนเต็ดนั้นเป็นแชมป์ไทยลีกในปี สองพันสิบเก้า ทั้งที่คะแนนตามบุรีรัมย์อยู่สองแต้มคือการให้เพื่อนร่วมเมืองเหนืออย่างเชียงใหม่ เอฟ ซี ที่ตกชั้นแล้วมีคะแนนในการพบกับบุรีรัมย์ส่วนเชียงรายต้องชนะสุพรรณบุรี เอฟ ซี ที่หนีตกชั้นได้จงได้ซึ่งเชียงรายนั้นทำได้ไม่มีปัญหานะฮะชนะสุพรรณบุรีไป ห้าต่อสอง ฝั่งทางบุรีรัมย์นั้นยังนำเชียงใหม่ไป หนึ่งต่อศูนย์ อยู่น่าจะคว้าแชมป์ได้ไม่ยากอยู่แล้ว แต่นาทีที่ แปดสิบเจ็ด อรรถวิทย์สุขช่วยเปิดลูกเตะมุมเข้าไปไคเก้เรเมสนักเตะเชียงใหม่ยืมตัวจากสิงห์เชียงรายยูไนเต็ดนั้นกระโดดมงเปรี้ยงเดียวเข้าไปนะครับทำให้จบเกมเสมอกันไป หนึ่งต่อหนึ่ง และกลายเป็นสิงห์เชียงรายยูไนเต็ดนั้นคว้าแชมป์ด้วยคะแนนที่เท่ากันแต่ Head to Head นั้นดีกว่าบุรีรัมย์ยูไนเต็ดอีกนั่นเองครับก็เลยกลายเป็นว่าเป็นลูกนะครับผมเปลี่ยนพลิกประวัติศาสตร์หน้าใหม่กันเลยทีเดียว ต่อมานะผมก็เป็นคู่ระหว่างสุพรรณบุรี เอฟ ซี เจอกับชัยนาทฮอร์นบิลซึ่งชัยนาทก็ชนะไปนะฮะสองต่อหนึ่งโดยเกมนี้เป็นเกมในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด เกมไทยลีกที่สนามกีฬากลางจังหวัดสุพรรณบุรีนัดสุดท้ายของไทยลีกนัดนี้เจ้าบ้านไม่มีผลอะไรแล้วนะฮะขณะที่ทีมเยือนชัยนาทต้องชนะอย่างเดียวเพื่ออยู่รอดต่อไปเกมนัดนี้ทีมเยือนได้ประตูนำตั้งแต่นาทีที่ ยี่สิบสาม นะฮะจากดุมเบียเบอร์นาร์ดซัดให้นำไปก่อนแต่นาทีที่ แปดสิบเก้า ธินกรอสุรินทร์นะครับผมมงประตูตีเสมอเกมทำท่าว่าจะจบด้วยการเสมอกันไป หนึ่งต่อหนึ่ง แต่ช่วงทดเวลาบาดเจ็บสุพรรณบุรี เอฟ ซี เสียจุดโทษเป็นดุมเบียนะฮะเบอร์นาร์ดคนเดิมยิงให้จับชัยนาทเอาชนะไปได้ สองต่อหนึ่ง อยู่รอดไทยลีกฤดูกาล สองพันสิบแปด ไปได้โดยปริยายนะครับ กลับมาที่ทีมชาติไทยกันบ้างนะครับผมในเกมที่ไทยชนะจีนไป หนึ่งต่อศูนย์ โดยเกมนั้นเกิดขึ้นในปี สองพันห้าร้อยสามสิบสาม นะฮะในรอบ แปด ทีมสุดท้ายฟุตบอลเอเชียนเกม หนึ่งเก้าเก้าศูนย์ ที่ปักกิ่งวันลงสนามเป็นวันชาติจีนเจ้าภาพที่เล็งมาอัดไทยให้ยับเยินนะฮะเพื่อเข้ารอบรองชนะเลิศต่อไปก็ชัยยงขำเปี่ยมก็มีนาทีทองสุกแก้ววิทูลกิจมงคลศักดิ์และคนอื่นอีกมากมายเป็นตัวหลักในการลงดวลกับเจ้าภาพโดยเกมเป็นแบบวันเวนะฮะจีนบุกยับนะฮะแต่นาทีที่ ห้าสิบเอ็ด สุเมธอัครพงศ์ตัดบอลได้ก่อนจะแทงช่องไปให้กับประเสริฐช้างมูลเด็กหนุ่มวัย สิบแปด ปีหลุดเข้าไปยิงแถมกลายเป็นประตูเดียวในเกมนัดนี้ทำให้ไทยเอาชนะจีนไปได้ หนึ่งต่อศูนย์ สุดยิ่งใหญ่กันเลยทีเดียวครับ และครั้งสุดท้ายนะผมเป็นครั้งที่ปี ห้าสิบเจ็ด นะฮะเกมนัดชิง เอ เอฟ เอฟ ซูซูกิครับเกมที่สอง หลังนัดแรกไทยนั้นอัดมาเลเซียในบ้านนะผมสบายไปเลย สองต่อศูนย์ แต่นัดนี้ที่บูกิตจาริลไทยกลับโดนนำไปก่อน สามต่อศูนย์ ทำท่าว่าจะพลาดแชมป์อีกหนหลังจากไม่เคยได้แชมป์มา สิบสอง ปีแต่ช่วง สิบ นาทีสุดท้ายเด็กไทยได้ฟรีคิกนอกกรอบสารัตนะฮะคนนี้ยิงจังหวะแรกโดยประตูทุบออกมากลายเป็นชาริลชัปปุยนะผมพุ่งเข้าไปซ้ำให้ไทยตีไข่แตกไปเป็น สามต่อหนึ่ง แถมช่วงท้ายเกมชนาธิปสงกสิน ยิงไล่ให้ไทยนำมาเป็น สองต่อสาม จบสกอร์นี้นะครับผมไทยคว้าแชมป์ได้สำเร็จเป็นการพ่ายแพ้ที่มีความสุขที่สุดของนักเตะและก็แฟนบอลชาวไทยนั่นเองครับก็คือเป็นการนะผมเอาคะแนนที่จากที่บ้านนะผมที่เจอกับทางประเทศไทยนะฮะซึ่งมาเลเซียนั้นแพ้ไทยไป สองต่อศูนย์ และมาที่เล่นในบ้านของมาเลเซียทางมาเลเซียก็ชนะไทยไป สามต่อสอง นะครับลูกรวมนะฮะได้เสียทั้งหมดแล้วไทยนั้นก็ชนะสี่นะครับผมทางมาเลเซียชนะสามเพราะฉะนั้นไทยได้ได้แชมป์ไปยังไงครับในปีนั้น และนี่ก็เป็นการพูดถึงช่วงนาทีประวัติศาสตร์นะครับผมของทีมชาติไทยของเราและก็ไทยลีกของเรานะครับผมที่จะมีช่วงจังหวะสำคัญสำคัญหนึ่งนะฮะที่ทำให้คนไทยของเรานั้นกลับมาฮึดสู้กันอีกครั้งและสามารถร่วมกันนะครับผมประสบความสำเร็จได้อย่างที่หมายปองเอาไว้เพราะเราร่วมด้วยช่วยกันสามัคคีกันแบบนี้แหละครับถึงเรียกว่าฟุตบอลในแบบไทยๆแบบเรานี่ไงครับ และนี่นะผมก็เป็นเจาะลึกประเด็นร้อนข่าวฟุตบอลไทย by ซิโก้สไตล์ประจำวันที่ ยี่สิบแปด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม โดยใช้บุปครั่งบอลไทยครับ